สวัสดีครับกลับมาพบกับกับผมนะฮะวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับเครื่องมือในการทำงานของพวกเราชาวสวพสนะครับในวันนี้นะฮะเครื่องมือที่เราใช้ในการพัฒนาที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับนั่นก็คือแผนชุมชนกับแผนที่ดินรายแปลงนะฮะเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นต้องขออธิบายความหมายของเครื่องมือทั้งสองอย่างนี้ให้ทุกคนเข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่า แผนชุมชนหมายถึงการกำหนดอนาคตและกิจกรรมพัฒนาของชุมชน โดยเกิดขึ้นจากคนในชุมชนที่มีการรวมตัวกันจัดทำแผนนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาชุมชนหรือท้องถิ่นของตนเองนั่นเอง สามารถแก้ไขปัญหาที่ชุมชนกำลังเผชิญอยู่ร่วมกัน โดยคนในชุมชนมีส่วนร่วมคิด ร่วมกำหนดแนวทางและทำกิจกรรมการพัฒนาร่วมกันครับ โดยยึดหลักการพึ่งพาตนเองลดการพึ่งพิงจากภายนอกด้วยการคำนึงถึงศักยภาพทรัพยากรภูมิปัญญาวิถีชีวิตวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น ส่วนแผนที่ดินรายแปลงนะครับเป็นแผนที่แปลงที่ดินที่แสดงขอบเขตและตำแหน่งแปลงที่ดินของเกษตรกรแต่ละแปลงนะครับ ซึ่งจะถูกนำไปใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลร่วมกับชุมชนเพื่อให้ทราบถึงสถานะในการใช้ประโยชน์ที่ดิน ว่ามีความเหมาะสมหรือไม่ และจะวางแผนการใช้ประโยชน์ที่ดินให้เหมาะสมได้อย่างไรนะครับ รวมถึงการใช้กำหนดจุดเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นของชุมชนนั่นเอง เช่น ระบบน้ำเพื่อการเกษตร เส้นทางการขนส่งผลผลิต ซึ่งการนำแผนที่มาใช้ในเวทีประชุมนั้นจะทำให้ทุกคนเห็นภาพชัดเจนและสามารถสรุปแผนการพัฒนาชุมชนร่วมกันได้ ครับท่านผู้ชมจากเครื่องมือทั้งสองตัวที่เล่าให้ท่านผู้ชมฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะต่อไปเราจะพบกับชุมชนตัวอย่างที่ได้นำเครื่องมือทั้งสองตัวไปใช้ในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาชุมชนได้ตามผมไปดูกันเลยครับ บ้านศรีบุญเรืองเป็นอีกหนึ่งชุมชนเป้าหมายในพื้นที่ดำเนินงานของโครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงโป่งคำ อำเภอสันติสุข จังหวัดน่าน โดยเริ่มต้นจากการนำงานวิจัยเรื่องพืชสมุนไพรท้องถิ่นนำเข้าไปทดสอบและส่งเสริมการแปรรูปภายในชุมชน จากผลสำเร็จของงานวิจัยดังกล่าวจึงเกิดการรวมกลุ่มของสมาชิกในชุมชนเพื่อพัฒนาอาชีพทางเลือกและสร้างรายได้ให้กับชุมชน จากงานวิจัยจึงเริ่มเข้าสู่กระบวนการพัฒนาองค์ความรู้ด้านต่างๆให้กับกลุ่มผู้นำชุมชน จากกระบวนการให้ความรู้พร้อมข้อมูลของชุมชนที่ถูกต้อง ด้วยการใช้แผนที่ดินรายแปลง ชุมชนจึงเริ่มเรียนรู้กระบวนการจัดทำแผนชุมชนเพื่อแก้ปัญหาในชุมชนอย่างยั่งยืน มีการพัฒนาคณะกรรมการชุมชน โดยการจัดอบรมให้ความรู้และศึกษาดูงาน แล้วนำกลับมาวิเคราะห์ชุมชนตนเอง เกิดเป็นเวทีชุมชนที่ร่วมกันคิด วิเคราะห์ และได้แผนชุมชนที่เกิดจากกระบวนการมีส่วนร่วมของทุกคนในชุมชนครับ ปัจจุบันบ้านศรีบุญเรืองยึดแผนชุมชนเป็นหลักในการพัฒนา ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดจากการขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชนโดยใช้แผนชุมชนนั่นก็คือ เรื่องการบริหารจัดการขยะในชุมชนครับ โดยชุมชนสามารถบูรณาการร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ เช่น องค์การบริหารส่วนตำบลพง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพง พัฒนาชุมชนอำเภอสันติสุข เกษตรอำเภอสันติสุข โรงเรียนบ้านศรีบุญเรือง และสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชน เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาดังกล่าว ปัจจุบันบ้านศรีบุญเรือง ถือเป็นชุมชนที่มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารจัดการภายในชุมชน มีการวางแผนการใช้ประโยชน์ที่ดินได้อย่างเหมาะสม มีการพัฒนาอาชีพบนฐานความรู้ตามแนวทางโครงการหลวงและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ ชุมชนสามารถขับเคลื่อนการพัฒนาได้ตามแผนชุมชน นอกจากนี้ ชุมชนยังได้ต่อยอดการพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ด้านต่างๆ ให้กับผู้ที่สนใจทั่วไปได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้อีกด้วย โดยมีฐานเรียนรู้ภายในชุมชน เช่น กลุ่มผลิตถ่านอัดแท่ง ถ่านดูดกลิ่น ชาชงสมุนไพร ภูมิปัญญาท้องถิ่น ปราชญ์ชาวบ้าน การจัดการขยะ เป็นต้น บ้านศรีบุญเรืองนะฮะ ตำบลพง อำเภอสันติสุข จังหวัดน่านนะครับ ถือเป็นชุมชนตัวอย่างที่นำเอาแผนชุมชนและแผนที่ดินรายแปลงนะฮะ มาใช้ในการวางแผนพัฒนาชุมชน จนถือได้ว่าทุกวันนี้ประสบผลสำเร็จในด้านนี้ก็ว่าได้นะครับ สำหรับชุมชนหรือท่านที่สนใจนะฮะ เข้ามาศึกษาดูงานได้ที่บ้านศรีบุญเรืองนะครับ จังหวัดน่านนี้นะครับ วันนี้ผมนะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ
นานนี้มีมนตรา นำเรามาใกล้ชิดกันณดินแดนดุจ